พูดคุยกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะตลาดหุ้นไทยบวกได้นิดหน่อยนะครับ แต่ประเด็นหลากหลายคนมองว่าอเมริกาอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกสองรอบตรงนี้มองตลาดหุ้นไทยในระยะต่อไปยังไงบ้างครับพี่กิตพล
มองระยะสั้นเป็นบวกครับ แต่ว่าระยะกลางคิดว่ามีโอกาสที่จะเริ่มเข้าสู่การซึมไปจนกระทั่งถึงช่วงเดือน แปด เดือน เก้า นะครับ
อืม
ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะเห็นสัญญาณของการส่งผ่านนโยบายนะครับ ผ่านตัว dot plot ว่าเอ๊ะ มันอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยได้อีกสองครั้งเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจนิดนึงครับว่าบทบาทของเฟดจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่การออกคาดการณ์ที่แม่นมาให้เราทำตามนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นการสื่อสารมุมมองบางอย่างมาถึงเรา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเขาต้องการคุมดอกเบี้ย คุมเงินเฟ้อนะครับ ดังนั้นถามว่าการส่งสัญญาณให้เราระมัดระวังไม่ใช้จ่ายมากเกินไป ธุรกิจไม่ขยายตัวแบบไม่ระมัดระวัง จนกระทั่งร้อนแรงเกินไปเนี่ย โดยที่ถึงเวลาจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเลยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้กว่าที่เราจะมั่นใจได้ว่าเขาจะมีการขึ้นดอกเบี้ยจริง หรือว่าจะเป็นลักษณะของการใช้การส่งสัญญาณเพื่อให้เราระมัดระวังเนี่ยก็คงจะอีกประมาณสักสองครั้งในการประชุมสองครั้งข้างหน้าครับ แปลว่า
ครับ
จากนี้ไปการประชุมที่ตลาดจะจับตามองเดือนเจ็ดแล้วก็เดือนเก้าเนี่ยถ้าสองครั้งข้างหน้าไม่ได้มีการขึ้นดอกเบี้ยต่อ เราอาจจะพอมั่นใจได้ครับว่าณปัจจุบันเนี่ยผ่านดอกเบี้ยที่เป็นระดับที่สูงสุดไปแล้วครับ ดังนั้นผมคิดว่า สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาเองอยู่ในจุดที่น่าจะมีโอกาสพักฐานหรือว่าซึมลง ส่วนตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นเนี่ยเราอาจจะเห็นด้วยฐานะที่เป็นตลาดที่ laggard market เราอาจจะเห็นการฟื้นตัวได้ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยนะคะมันก็เป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ของการเมืองไทยเหมือนกันที่ต่างชาติจับตามองตรงนี้เรากังวลใจด้วยหรือเปล่าคะ
ครับก็ต้องบอกว่าซับซ้อนจนไม่รู้ว่าจะเดายังไงต่อนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
<chuckles>
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอกสารหลายๆอย่างของ
ครับ
ไอ ที วี นะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเฉพาะของรายงานการประชุมเนี่ยเราก็ยังถือว่าอาจจะเป็นการคลาดเคลื่อน แต่พอไปดูไปมาดูมาเนี่ยไอ้เรื่องของตัวภาพของทางด้านงบการเงินเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนหลายอย่าง ซึ่งใครสนใจลองไปติดตามดูนะครับ เอ่อผมคิดว่าตรงนี้ถามว่าน่ากังวลไหมก็คือเป็นความเสี่ยง แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้น่ากังวลมากในระยะสั้นครับ เพราะว่าตรงนี้น่าจะ price in ไปในราคาหุ้นพอสมควรแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยให้ผลตอบแทนติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากเป็นอันดับสองนะครับ ในตลาดเอเชียแย่กว่าเราก็คงจะเป็นตัวของมาเลเซีย เพราะฉะนั้น
ครับ
ภาพนี้ถือว่าตลาดสะท้อนปัจจัยลบหลายๆอย่างไปแล้วครับ ดังนั้นในจังหวะที่เอ่อเราไม่ได้เห็นปัจจัยลบต่างๆเข้ามา เราอาจจะเห็นภาพของการทำ window dressing เห็นการฟื้นตัวในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่หลายๆตัวที่สะท้อนปัจจัยลบไปแล้วได้ครับ
ครับถ้าพี่กิตพลมองว่าระยะสั้นอ่าบรรยากาศอาจจะกลับมาคึกคักได้บ้างแต่ระยะกลางอาจจะยังซึมอยู่เนี่ยเราแนะนำกลยุทธ์การลงทุนกับนักลงทุนช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
อันที่หนึ่งก็คือสองภาพครับ ภาพที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นการลงทุน ในระยะหวังผล สามถึงหก เดือนนะครับ แน่นอนว่าต้องเลือกหุ้นในกลุ่มที่มีภาพของการฟื้นตัวในปีนี้ที่ชัดเจนครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในหุ้นกลุ่มค้าปลีก หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็กลุ่มอื่นที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนการผลิตที่มันปรับตัวลดลงชัดเจนจากปีที่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มองการเก็งกำไรในระยะประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม สัปดาห์ แน่นอนครับว่าหุ้นใหญ่ในเซ็ตห้าสิบ หลายๆตัวที่ปรับตัวลดลงมาเยอะๆนะครับ มีโอกาสที่จะเป็น target ในการทำ Window Dressing ครับ หุ้นในกลุ่มนี้ได้แก่พวกของทางด้าน อี เอ นะครับ บ้านปู เอส ซี จี พี ไอ วี แอล พี ที จี ซี เอ่อ ที ยู เอ ดับเบิลยู ซี พวกนี้ครับ น่าสนใจครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าใครลองไปดูจะพบว่าตัวที่แย่สุดในเซ็ตห้าสิบ ในช่วงที่ผ่านมาคือ เจ เอ็ม ที กับ เจ มาร์ท นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับ
อืม
สอง ตัวนี้เราไม่ได้แนะนำให้เก็งกำไรในประเด็นของตัว Window Dressing เนื่องจากว่าการปรับตัวลดลงเยอะๆ บางครั้งมันมีปัจจัยเฉพาะตัวของเขา อย่างเช่นการอาจจะหลุดเซ็ตห้าสิบ หรือว่าผลประกอบการบริษัทลูกที่มันไม่ดีครับ
ครับ
ค่ะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะจับตากันเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มไฟแนนซ์ด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยน่าจะใกล้ยุติแล้วนะคะพอมีสัญญาณออกมาแบบนี้หุ้นในกลุ่มไฟแนนซ์เช้าวันนี้ก็ปรับตัวร่วงลงทันทีหลังจากที่เริ่มฟื้นตัวมาบ้างตรงนี้เรามองยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้ามามองแล้วจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันมีประมาณสัก สามสี่ sector ที่เราเห็นการปรับประมาณการกำไรลดลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อิงปัจจัยภายนอกอย่างเช่นพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีรวมถึง packaging แต่ว่าในกลุ่มที่อิงการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมีกลุ่มเดียวที่มีการปรับประมาณการลงก็คือกลุ่มของ Finance นะครับ หลักๆเลยก็คือตลาดกังวลสองเรื่องครับถ้าวัฏจักรของดอกเบี้ยขาขึ้นยังไม่สิ้นสุดเนี่ยนะครับตัวของอันที่หนึ่งก็คือ เอ็น พี แอล ของกลุ่มนี้ครับที่ยังน่าจะสูงต่อในช่วงไตรมาสสอง กับอันที่สองคือถ้าวัฏจักรขาขึ้นของดอกเบี้ยยังไม่สิ้นสุดเนี่ยความเสี่ยงที่คุณภาพของลูกหนี้จะแย่ลงก็ยังมีครับดังนั้นกลุ่มนี้ผมคิดว่าอาจจะดูน่าสนใจนะครับในช่วงหลังจากงบไตรมาสสองผ่านไปแล้วแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยความกังวลงบไตรมาสสองแล้วก็ เอ็น พี แอล จะกลับมาอีกครับ
อืม ในเชิง valuation ตรงไหนของดัชนีหุ้นไทยที่พี่กิตพลมองว่าน่าซื้อแล้วก็ถือไว้ระยะกลางถึงยาวเลยล่ะครับ
ครับก็ถ้าเรามาดูจะเห็นว่าประมาณการกำไรมันมีการชะลอตัวลงมานะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยประมาณการกำไรก็จะชะลอลงมาอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสองบาทต่อหุ้นนะครับถ้าเราคิดที่
ครับ
พี อี ประมาณแถวเอ่อคร่าวๆก็คือประมาณแถว สิบสี่จุดห้า ถึง สิบหกจุดห้า เนี่ยเราก็จะได้ว่าเอ๊ะแย่ๆก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย กลางๆดีๆก็ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ปลายๆนะครับดังนั้นภาพตรงนี้ครับผมคิดว่าในกรอบประมาณแถว หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆจริงๆแล้วยังน่าสนใจครับเพียงแต่ว่าการฟื้นตัวตรงนี้ถ้าเรามีโอกาสขึ้นไปถึงโซน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ในโซนดังกล่าวเป็นโซนที่อาจต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่า valuation ของตลาดไทยเราเองเนี่ยอาจจะเริ่มจำกัดครับ
ค่ะได้เลยค่ะจะได้ให้คุณผู้ชมนะคะไปปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับพี่
ยินดีครับ
ะ
กิตพล
สวัสดีครับ